เอาใจสาย bait กันหน่อยครับ สาย bait casting นะครับ เอาใจแล้วครับ ตามมาตั้งแต่ในไลฟ์บอกพี่จัดชุด bait ช่อนชะโดให้หน่อยครับ นี่เลย แล้วไม่บอกงบแล้วด้วยนะ โอเค นี่จัดให้เลย เดี๋ยวน้อยใจไม่ได้ ดูนี่ก่อนอะไรเอ่ย นี่ เจ้า SNS นะครับ Mountain Base นะ ตัว Mountain Base เป็นคันสองท่อนนะ เป็นไง พุดเดิ้ลดูตูดมนเลยนะ สวยไหม สวยๆเลยนะ เวท 10-20 นะ ระยะ 6.6 เป็นคัน 2 ท่อน เวท 10-20 นะ เพราะนายบอกช่อนกับชะโด นี่ รอกเป็นอะไรเอ่ย เจ้า Spider Bison รอบ 7 เป็นไง ตัวนี้มันมีตัวหมุนซ้ายนะ เบสหมุนซ้ายนะ เป็นไงล่ะ ดำดุดุเท่ๆเลยนะ ช่อนชะโดจัดให้แล้วนะ ดูแล้ว สวยไหมหน้าตา โอ้โห ยังหล่อ ยังหล่อเลยนะ นี่ดู Spider Bison ชอบที่สุดคือตรงนี้นั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ จับซ้าย นี่จับขวา ตีขวาหมุนซ้าย บางคนตีซ้ายหมุนขวา แต่ตัวนี้มีหมุนซ้ายนะ Spider Bison นะครับ พิเศษสุดๆไปเลยนะ พร้อมกับตัวถัก 8 ให้เลย 2 ใบเทามีทอนนะ เข้าไปดูในตะกร้าได้เลย 2 ใบเทามีทอนนะ นี่ โอ้โห มีถูกใจกันบ้างแหละ <laughs> จัดให้ดูแล้วนะ เหลือแต่นายต้องจัดด้วย ไปแล้วครับ WiangSong Fishing